สวัสดีครับนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็ว่าที่นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ทุกคนนะครับ อาจารย์ในฐานะประธานหลักสูตรนะครับ แล้วก็เป็นคนบริหารจัดการหลักสูตรที่จะดูแลพวกเราเนี่ยจนจบการศึกษาในอนาคตนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ ขอกล่าวคำต้อนรับอย่างไม่เป็นทางการนะสำหรับนักศึกษารปศเนาะในห้องเรียน แม่ระมาดแล้วก็ห้องเรียนอุ้มผาง แล้วก็อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีความต้องการศึกษาแจ้งความจำนงมา สิบหก ท่าน ก็จริงๆแล้วถ้าในระหว่างนี้เนาะอาจารย์ก็เลยมองว่า ถ้าจะจัดให้ได้ประโยชน์กับหน่วยท่าสองยางนะอันนี้ก็มีเพื่อนนะเพราะนั้นแม่ระมาดก็จะรู้แล้วว่าเรามีเพื่อนอยู่ที่อุ้มผางอีกห้องหนึ่งนะแล้วท่าสองยางนี่กำลังจะเกิดนะยังไม่เกิดตอนนี้ อาจารย์ก็มองว่าจะเผื่อระยะเวลาไปข้างหน้าอีกหกเดือนนะครับ เพื่อที่จะได้มีนักศึกษาเพิ่มขึ้นนะจะได้อบอุ่นนะจะได้มีเป็นครอบครัวกันอยู่ในแต่ละแห่งของจังหวัดตาก ซึ่งเราก็จะจัดการเรียนการสอนนะภายใต้การบริหารจัดการของอาจารย์เนาะ ทีนี้ อาจารย์อยากจะชี้แจงนะครับให้ทราบว่าในการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารจัดการของอาจารย์ อาจารย์คำนึงถึงสถานการณ์โควิดนะครับเป็นเรื่องสำคัญ แล้วจริงๆแล้วมันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับในการบริหารจัดการหลักสูตรของเราให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเราเนี่ยอาจจะจัดการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ในรูปแบบออนไซต์นะครับทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการตามเวลาที่ระบุแล้วก็ทั้งในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการนะครับภายใต้การสื่อสารนะครับโดยเน้นหลักว่าเราสื่อสารกันเนาะแล้วเมื่อเปิดการศึกษาแล้วเนี่ยอาจารย์จะพยายามเข้าไป ในทุกห้องนะครับที่มีลูกศิษย์อาจารย์อยู่นะอาจารย์ก็จะเป็นหลักให้นะครับในแง่ของการให้ความรู้พวกเราเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์พิเศษนะเอ่อก็ขอแสดงความยินดีอีกรอบเนาะแล้วก็เดี๋ยวนักศึกษาที่จะเรียน อะไรนะวิชา การเมืองการปกครองของไทยความรู้เบื้องต้นทางรัฐศาสตร์เนี่ยอาจารย์สอนลง YouTube ไว้เยอะแล้วนะครับเป็นสิบชั่วโมงเลยนักศึกษาสามารถไปเป็นสื่อเสริมเพิ่มเติมได้นะครับแล้วในระยะเวลาระหว่างนี้นะสำหรับท่าสองยางเนี่ย ก็สามารถมีส่วนร่วมได้ว่าเออรปศนี่เป็นอย่างนี้ก็คือรอนสักนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์อยากจะให้เพื่อนที่เขาอาจจะยัง ตัดสินใจอยู่เนี่ย เตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับสำหรับการเรียน นะทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งของการศึกษานะครับทั้งแม่ระมาดอุ้มผางแล้วก็ในอนาคตก็คือท่าสองยางเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่าเรา จัดการศึกษาเป็นอนุปริญญาเนาะ แล้วเราก็ชำระค่าเล่าเรียนเนี่ยในราคาที่ถูกมากเนื่องมาจากว่าวิทยาลัยเราเป็นหน่วยงานราชการนะครับเกิดขึ้นมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะจัดการศึกษาให้นักศึกษา อยากให้มีความรู้นะหนึ่งเราอยากให้มีความรู้สองอยากให้สามารถเอาคุณวุฒิเนี้ย ไปต่อยอดได้นะครับอาจารย์ก็จะบอกเลยว่ารปศของพวกเราเนี่ยอาจารย์พยายามจะทำ เอ็ม โอ ยู นะอย่างน้อยตอนนี้ก็มีของพิบูลสงครามแต่จะพยายามทำใกล้ๆนะอย่างคราวที่แล้วลงไปแม่ระมาดก็ได้คุยกันเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็ในยุคที่เราอาจจะต้องห่างไกลกันในโควิดอย่างเงี้ยคิดว่าเราจะต้องเพิ่มการสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับอาจารย์จะดูแลพวกเราได้เต็มที่ร่วมกับอาจารย์พิเศษและตามหน่วยเนี่ยในแง่ของการบริการความรู้ต่างๆนะ แล้วก็ในแง่ของการปรับตัวให้เข้ากับการเรียนการสอนใน สมัยที่ต้องพึ่งพาการเรียนออนไลน์อ่ะนะดังนั้นพวกเราก็ปรับตัวไปด้วยกันนะนักศึกษาเองก็ต้องพยายามทำความเข้าใจด้วยอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็พยายามปรับตัวออนไลน์ไปกับนักศึกษาแต่พอดีว่าเป็นยังไงเหตุการณ์มันไม่มีใครที่จะ รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกสถานศึกษาจะปิดอีกหรือเปล่าหน่วยจัดจะปิดไม่ให้เข้าจะต้องเป็นการจัดเรียนการสอนออนไลน์เต็มที่หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่ confirm และไม่มีใครรู้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาแบ่งความคิดว่าเราจะต้องมาสื่อสารกันในห้องที่เป็นกลุ่มไลน์หรืออะไรอย่างนี้เป็นหลักนะมีอะไรก็พูดกันทางนี้ก่อน ติดขัดอะไรเดินทางไม่สะดวกหรืออย่างไรให้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาจารย์อยากจะให้ความมั่นใจว่าถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยปรึกษามาก่อนยังไงก็ถึงอาจารย์นะอาจารย์ก็จะได้ช่วยนักศึกษาอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงต่ออาจจะเป็นนอกเรื่องก็ได้นะอาจจะเป็นคำแนะนำว่าเรียนไปแล้วจะทำยังไงต่อในอนาคตจะต่อได้ไหมจะเทียบโอนได้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของอาจารย์นะครับก็ ขอฝากคลิปสั้นๆนะกระจายไปตามหน่วยจัดไว้นะเป็นการแสดงความยินดีเป็นการกล่าวต้อนรับแล้วก็เป็นการบอกว่าหวังว่าจะมีน้องใหม่ที่ท่าสองยางเกิดขึ้นในอีกหกเดือนข้างหน้าแล้วทั้งอุ้มผางเองที่อาจารย์ก็เคยไปแล้วนะทั้งแม่ละมาดอาจารย์ก็ไปแล้วท่าสองยางนี่กำลังจะไปนะครับหวังว่าจะได้พบกันนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอาจารย์พิเศษแล้วก็ทั้งนักศึกษานะมาเจอกันได้นะครับก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ